ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ดวงความรักของคุณวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดนะคะ จะมีคนมาหา มีคนคิดถึง มีคนมาหาจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบ คนที่คุณรอมานาน มีโอกาสได้เจอนะคะ จะได้เจอกัน อาจจะเป็นคนรักเก่าเพื่อนเก่า คนเก่าๆที่คุณเคยเจอมาก่อนนะคะ มีโอกาสที่เขาจะทักมาคุยกับคุณนะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะสำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้นะคะ ใครที่มีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ มีโอกาสที่จะดีกันนะคะ รักกันเหมือนเดิมนะคะ ใครที่รออยู่ ใครที่รอใครอยู่นะคะ มีโอกาสที่เขาจะทักมาจะติดต่อมานะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้สีแดงสีฟ้านะคะ สีแดงสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 6 2 6 2 7 นะคะ แล้วก็ 10 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ